ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ครีมกระปุกหนึ่งใช่ไหม กระปุกหนึ่งเหรอ
ใช่
กระปุกหนึ่งเหลือร้อยเก้าเก้าต้องเปลี่ยนตะกร้าปะ
หนึ่งได้หนึ่งหรือเปล่าหนึ่งได้หนึ่งเหมือนเดิมหรือ
เฉพาะครีมหรือว่า
ถ้าได้ครีมอย่างเดียวค่ะ
ครีมเหลือร้อยเก้าร้อยเก้าเก้า
ตะกร้าเพิ่ม
เป็นไงล่ะกูมาขาสั่นเลยแป๊บนึงวิ่งมา เห็นปะเนี่ย คนซื้อกันเต็มเลย
ไม่สุกไม่มา
เนี่ยไลฟ์ตั้งนานยังไม่มีคนซื้อเลย กูมาแป๊บเดียว เทราคากูตัด ราคากูตัดต่อหน้าด้วย กูตัดกลางไลฟ์
อ่ะแล้วคนซื้อก่อนนี้เขาไม่ว่า
ร้อยเก้าอันนี้ก็เขาก็ได้นี่ไง เออ ของกูไม่เพรียว ครีมผิวขาวนะคะ เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครจะรีบกดเลย ต้องเปลี่ยนตะกร้าป่ะลูกเพ่
แต่พี่จัดให้ครับ
แต่งหน้าสวยนะแต่ไม่ยอมเข้าเลย
อืมนี่
เลย
วันนี้เจหมิวก็สวยสุดเลยนะเนี่ยวันนี้มาเนี่ย
ต้องเข้าแล้วแหละเร็วๆต้องโชว์ตัวแล้ว
ใครจะกดเลยแล้วถั่วอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักจัง
นี่
ใส่แล้วน่ารักเหมือนหนูเลย ตอนหนูใส่กันหน้าคล้ายๆแบบนี้แหละ เกาหลีแบบนี้เลย
จริงเหรอ
근데 왜 오늘 오늘 컨셉 완두콩이에요?
ชุดจีเมโจได
โน
หนอนชาเขียว
โนจิเมโตไดชุดถั่ว ถั่วค่ะ
กามินถามว่าทำไมวันนี้เป็นคอนเซปต์นี้อะคะ
พี่เน็กใส่ดิ จริงๆมันมันใส่ได้นะ แล้วมันมีจุกด้วย
약간 머리도 있다고
มอรี่แปลว่าอะไรวะ
หัวค่ะ หัว
เออ ระวังผมเขา มาหนูทำให้
맞아요?
아니 아니요. 그 위에
กดเลยค่ะในตะกร้า
약간 후드처럼 슈즈
มันโนชิเมโตไดจ้ะ
나는 벗기는 줄 알았는데.
อ๋อ นี่ไงพี่ยังไม่ได้ใส่หางถั่วอะอ่ะช่วยกัน พี่ยกขามาหนึ่งสองสาม
약간 밑에도 있대요.
yes
ไม่น่า
ด้วยว่ายกต้องใส่ข้างล่าง
ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกต้องใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกขาหนึ่งถูก ถูกโทษนะคะหนูทำให้เอ้าจะเป็นตัวได้ยังไงวะอ๋ออยู่นี่
ทำไมตะเข็บมันเหมือนกับอ๋อ
นี่หัว
이렇게 이렇게 완성으로 하시는 거라.
แต่คนยังไม่ใส่
Very 나가. But very long.
อันนี้เป็นครีมเขาขายกันถึงครีมใช่ไหม
จับดีไหม
แล้วดูชุดที่กูใส่มาขายครีมกูจะบ้ามาก
มายังไม่ใส่ด้วยได้ยินการมินบอกแล้ว
ไม่เหลือขาไม่เหลือแขนให้กูไม่เท่าไหร่ขาก็ไม่เหลือดูดิ
찰리는 가미님이 덥다고 하니까 안 입는다고 하니까
เร็วเลย
완두콩 옷 찰리 거도 있는데
แล้วจะทาใครได้
가미님이 덥다고 하니까
พี่กามินทายังครีมอะ
네, 피했대요.
ชุ่มทั้งตัวแล้วตักไม่เห็นปะเนี่ย
ไม่แล้วให้ใส่แขนนางเงือกมากูจะบ้ามาก
ก็ถกขึ้นดิ
เออว่ะ เจ๊เดี๋ยวได้กอดแน่ กอดอะไรจ๊ะ
ว่าแล้วมาช้าเพราะอะไรเพราะคุณไปทำงานรีวิวอะไรมาก่อน
อะไร ไม่เคยรับงานควบจ้ะ
วันหนึ่งอะควรทำงานเดียวก็พอ
ดูออกหรา
อย่าเยอะอย่าเยอะมันทำให้มา
ข้างนี้ก็ได้
ช้า
약 간 늦게 오는 이유
No.
다른 일을 하고 있다고.
หาข้างนี้เด้อรู้ว่ากูรับงานซ้อนแล้ว ไม่มีร้อยเก้าเก้ามีปะเนี่ยพี่ตะกร้า
กำลังกำลังค่ะกำลัง
รอก่อนใจเย็นๆตะกร้ามายังนี่ไง มาแล้ว นี่ไงเหลือห้าสิบเก้าบาท
션 초과해
เพื่อนกดเลยนะคะ
นี่ไงเหลือห้าสิบเก้าบาท
백구십구 바트.
เราจะทำเป็น
토너 없이 토너 있으면 이백십.
ตอนนี้น้ำหอมเหลือแค่ สองร้อยห้าสิบเอง
ห้าสิบนะคะน้ำหอม
นี่
ตับ
พูดจริงว่าเหลือ
หรือว่า หรือว่าไม่ได้อาบน้ำมา
ทำไมอีกอะ
ก็แขนยังติดเครื่องสำอางอยู่เลย
ไม่ของฉันค่ะฉันจะรีวิวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวก็รีวิวเมื่อวานแปลว่าไม่ได้อาบน้ำมา
ไม่ทราบนะแล้วแต่มันไม่ออก เนี่ยดูดิจับผิดก็อย่างเงี้ยแหละ
약간
คนเราจะจับผิด
혹시 목 욕 안 했
You know
ก็อย่างงี้
냐 고 물어봤어요.
ตับ number one in Thailand one week one อาบน้ำ
มีอะไรกินเปล่าหิว
จริง
มีอะไรกินไหมนี่จริงนะไม่ได้โกหก
ๆเนี่ย don't go หก
เน่
don't lie
เห็นหน้าหนูปะ
same เนี่ย
Japanese food.
you same เนี่ย
ปกตินะคะกระปุกละ เท่าไหร่วะ สี่ร้อยเก้าสิบบาท สองร้อยกรัม นี่กูตัดราคานี่ เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาท บางคนเหลือนี่ห้าสิบเก้าบาท เห็นไหมจ๊ะ
เจ๊ตับมา
สาวๆหนุ่มๆ
เจ๊ตับมาแล้ว you and me สบาย
กดเลยกดในตะกร้า นี่ห้าสิบเก้าบาทพี่เห็นปะ
you and me
โหเห็นแล้วพี่ก็ไม่บอกหนูด้วย หนูก็มองไม่เห็นจอหลังเนาะ เออ เลิศเลิศเลิศ
you and me only stand สบายสบายเจ๊ตับ
ไอหมีไปไหนวะ
โอ้โห
อีหมีเนี่ยมันชอบกัดหนู จริงๆนะ ต้องต้องเจอแล้วชาติหน้ากูเกิดเป็นหมาโดนแน่ บอกก่อน
เจ๊ตับโซโล่
ไม่ให้ผ่านซอยกูเลยหมี
ทำไมดักกินมันเหรอ
แม่งจะงับน่องหนูอย่างเดียวเลย มา กูอยู่หลายคนแล้วมึงมา ไม่กล้า ที่กูอยู่คนเดียวกัด
약간 미가 어딨냐 고.
หลายหลาย
왜냐 면 올 때마다 자꾸 계
โอ้ทุก
คือ
속 자기한테 모- 모를 것 같다고 하시더 라고요.
คนกดแล้วกดเยอะมาก กดเลยเหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาท บางคนเหลือห้าสิบเก้าบาท
네.
หลายหลายคนผมเนี่ยรู้จักเจ๊ตับมานานใช่ไหมหลายคนเนี่ยพอเจ๊ตับแบบว่าเหมือนตัวเล็กลงปุ๊บทุกคนบอกว่าเจ๊ตับหน้าเด็ก
พี่แน็กพูดไปเรื่อย
ไม่ใช่
มันจะดูมั่นใจไป
ก็คือคือยัง
อย่าพูด
ยังพูดไม่จบ
약 간 제
อ๋อ
คือคนน่ะ
밥이 살 빼가지고 지 금 더 예뻐졌 다 고
หลายคนจะบอกโอ้ เจ๊ตับดูดูดูเด็กลงหน้าเด็กผมจะบอกว่าไม่ใช่จริงๆเจ๊
하시더라고
ขอบคุณนะกูสัตว์กบนี่มาพวกใต้ตาดำกูสัตว์กบมาขอบคุณมาก
ตับอะมันยังเด็กอยู่ ไม่ใช่คือจะบอกว่าเจ๊ตับอะ
약간 살 빼니까
มันยังเด็กอยู่แต่หน้ามันแก่เฉย
약간 더 동 안이 되시는 것 같다고 하시더라고요.
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ๆอืมคือ
อะไรนะเมื่อกี้ว่าจริงเหรอ
아니 나락 나락 페이스.
เมื่อกี้บอกหน้าแก่มากเลยเนี่ยอู้จริง
ไม่อ่ะคือคือต้องบอกก่อนเนี่ยบอกเลยว่าพอเนี่ยอ่ะปกติหน้าเด็กอยู่แล้วตอนนี้คือดูเด็กกว่าเดิมเยอะถ้าบอกว่าเป็นเด็กมัธยมเชื่อนะผมไม่ได้พูดเล่นนะอ่ะ
อย่า อย่าทำ
อ่ะเชื่อปะล่ะ
ทำเองอย่าพูดอย่าอวย
อ่ะเบสเชื่อถ้าใส่ชุดชัดชุดมัธยมอ่ะดูเป็นเด็กมัธยมจริงๆนะ
อุ้ยอย่าพูดไม่ไม่ต้องขายแล้วเดี๋ยวขายเอง
นี่ เออได้ดี
บอกกูบอกว่ามีอะไรกินบ้างหิวพี่ปูนั่งแกะ
약간 찰 리가 엄청 동안이니 까
ฉีกและแดกเองใส่ปาก
그 교 복 입 어도 학생 일 것 같 다 고 믿을 것 같다고 얘기하니까 어 그러 면 쉬라 고 자기 가 일할 테 니까
อยู่ข้าง ขอบคุณนะ เคี้ยว ใครจะเอากดเลยนะคะพี่ๆแล้วมีโปรอะไรอีกปะ
หลายหลายคนนึกว่าเจ๊ตับอายุสามสี่ไม่ใช่นะเขายี่สิบสอง
โอ้ยตีไปเองเลยเพิ่มเลขให้กูฉ่ำเลยเป็นสิบปีขอบคุณนะ
อ้าว อายุเท่าไหร่บอกเข้าไป
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่ะ
스물두 살이래.
ใครก็นึกว่าสามสิบคิดดูดิ
근데 원래는
หุบยิ้ม
โปรน้ำหอมเหรอ
서른인 줄 알았 다.
ขอบคุณที่ทำให้วันที่กูยิ้มได้ได้หุบยิ้มอีกครั้ง
다른 분 들은 약간 삼십
มา
예,
นับ
น้ำหอมผู้ชาย
맞
ตกใจใช่ไหมตกใจเยอะตัวทับ
ค่ะเหลือสองห้าสิบ
อันนี้เลยเหรอคะ
แพ้เยอะ
น้ำหอมผู้ชาย
ยี่สิบ twenty years old
스물두 살.
ดูหน้าดิ
เปลี่ยนอายุให้กูทุกไลฟ์อ่ะบอกเลย
ตกใจอ่ะ
น้ำหอมนะคะปกติเท่าไหร่คะพี่
อิจฉาค่ะอิจฉา
สองเก้าเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลือกกินได้เหลือสองร้อยห้าสิบบาท
กามินช็อก
ทุกกลิ่น
อันนี้อันนี้อันนี้
พี่ขอกินน้ำหน่อยนะขอบคุณค่ะขอได้เปล่า
ไม่ได้เฮ้ยเอามาเองดิ
ให้กินเถอะ มาสายเพราะว่าวิ่งมานะนี่แล้วก็มาโดนหมาบ้านนี้กัดตลอด
อ่าครับคุณตับครับ
ขอบคุณค่ะ ให้ไม่ดูตัวเลยปวด
<laughs> ไม่กินขวดไปด้วยล่ะ
มาพี่พี่ปล่อยอะไรไปเมื่อกี้ทำไมพี่แน็กไม่ใส่ชุดถั่วเนี่ย
พี่ตับเจ๊ตับ มันร้อนเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ เจ๊ตับ
ผิดหวังมาก
เดี๋ยวใส่
ซูมหน้า
เดี๋ยวรอก่อนต้องไลฟ์ตั้งสองชั่วโมง
약 간 찰 리가 왜 완두 홍어 를 안 입 냐 고 물어보는데 찰리는 아 이따가 입을 거 라고
สองชั่วโมงเลยเหรอ กูไปรับงานอื่นไว้อีกแล้ว
เจ๊ตับมีเกาเหลาหมูตุ๋นมาจุ่มกินไหมคะ
더우 니 까
ตรงไหนคะ
เดี๋ยวทำให้ค่ะเอา
เดี๋ยวจะออกไปกินเลยค่ะ
ออกไปกินไม่ได้ทำงานก่อน
เดี๋ยวทำหน้าที่ก่อนเดี๋ยวดูไม่ดี
อ่ะโอเค
약간 배고프 다 고 지금은 일 조금 하다 가
รับงานเขาไปแล้ว พี่ซื้อก่อนค่อยมาสายแป๊บเดียว
나가 서 먹을 게 먹겠다고
เนี่ยน้ำหอมหอมมากเลยหอมที่สุดในติ๊กต็อก
금방 왔으 니 까 조금 더 하다가 한다고
ละ
เนี่ยผมบอกแล้วพี่หมิวเราไลฟ์กันอยู่ดีๆฝนไม่ตก
เจใส่ชุดเหมือนปลาหมอ
พอเจ๊ตับมา เจ๊ตับมาแล้วฝนก็ตก
ปลาหมอดำคางคงอะไรวะ
왜
ปลาหมอคางดำ
เออปลาหมอคางดำคืออะไรอ่ะ
ไม่ชุดเจ๊ไงก็ปลาหมอคางดำอ่ะ
ไม่นี่คือชุดนางเงือกนะเนี่ยใครมาพิมพ์แบบนี้คะเนี่ย
เอฟ ซี ผมไง
บอกว่ามันคือชุดนางเงือกค่ะ
นางเงือกอะไรชุดปลาหมอคางดำเนี่ย
인 어공주 옷인데 팬들 이 댓글 에
ดู เห็นไหมเนี่ยเนินอกอ่ะนี่ของแท้นะ
민물 생선 이라 고 <laughs> 비슷 한 거 라고
ไม่ได้ทำนี่ ของแท้นะจ๊ะ โทษนะ ที่มันเป็นของแท้ขอโทษนะพี่เน็ต อาจจะดูเซ็กซี่ในไรนิดนึง
<laughs> 이 거 자, 자연 산이라고
ปลาหมอก็มา
아니 저도 생선인 줄 알았어요.
กามินกามินกามินก็นึกว่าเป็นชุดปลาเหมือนกัน
โทษโทษโทษ no
Sorry.
no no fit
저는 계속 생각했어요. 완두콩이랑 생선의 조합은 뭐지?
Mermaid ค่ะ
컨셉이 뭐지 생각했어요.
กามินก็เลยคิดว่า แล้วคอนเซปต์วันนี้คือแบบปลากับถั่วลันเตาคืออะไรเอามาผสม
야,
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
야, 야, 야.
เรามันตีม
ใส่ชุดแบบเนี้ยไลฟ์ตลอด
เฮ้ย
ที่เขาดังอะ
And
เล่าให้กามินฟังได้ไหมคะ
원래는 이렇게 이런 의상 입어가지고 라이브 하니까 유명해졌다고
กลิ่นอะไรวะเนี่ย
เหมือนเป็นคนแรกๆที่ใส่
กลิ่นคล้ายๆมะขามเปียก อันนี้หอม
이상한 옷을 입고 라이브 하니까
อันนี้หอมอ่ะอ่านให้หน่อยอ่ะอันนี้
ส่วนส่วนตัวบอกบอกเข้าไปนะว่าบอกบอก เอฟ ซี ไว้
กลิ่นนัวหอมมาก
ใครฟังกูเลย
เหลือสองร้อยห้าสิบรีบกดเร็ว
เครื่องกำลังติดขายของอยู่
หอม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 คุยเลยเดี๋ยวทำหน้าที่
ต้องบอกว่าแต่งตัวน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้ผมไม่เคยมาใส่นะ ชุดนางง่วงนางเงือกแบบนี้ผมรู้สึกไม่ได้ คนอย่างผมหล่อ smart ผมไม่มาใส่ชุดแบบนี้อยู่แล้ว
ที่ถ่ายคลิปจุบกับตัวเฮี้ยก็ไม่เห็นเห็นเคยว่าเลย นั่งจุบกับสัตว์โอ้โหเท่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 
ชุดแบบนี้ผมไม่ใส่หรอกครับ
네, 찰리는 이런 이상한 옷 안 입는다
มีคนเมนว่าหรา
이런 이상한 옷 안 입어. 그러는 거예요.
ทุกคนใครเป็นผู้ชายกลิ่นนี้หอมมาก
กามินบอกว่าแต่ว่าเห็นพี่แน็กใส่บ่อยนะ
อธิบายกลิ่นหน่อย
ชุดนางเงือกอะไรแบบ
มันหอมมันเหมือนออกกำลังกายอ่ะ มันเหมือนคนเล่นฟิตเนสกลิ่นเนี้ย หอมมากกลิ่นนัวนะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ